คำเกิง หมู่แปดตำบลโคกสำราญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร กำลัง เตรียมเมล็ดพันธุ์ทานตะวันเดี๋ยวไปปลูกกัน เดี๋ยวนี้ก็เป็นช่วงเดือนธันวา เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็สิไปปลูกเพื่อเป็นการ ใส่พลังงานทดแทน ก็สิมีงานมหกรรมพลังงานทดแทนในช่วง พุนละครับเดือนกุมภามีนา ก็จะได้บอกให้ฮู้อีกครั้งหนึ่งประชาสัมพันธ์ให้ฮู้อีกครั้งหนึ่งว่าช่วงดอกทานตะวันบาน จะจัด งานมหกรรมที่ โรงเรียนบ้านคำเกิง ตำบลโคกสำราญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับตอนนี้ก็ได้เมล็ดพันธุ์ไปปลูกกันแล้วครับ
ครับ ขณะนี้ ผมอยู่ในแปลงสวนสวนครัวของตัวเองนะฮะ ก็เลยเห็นว่าเราปลูกผักไป มันก็มีที่พอที่จะ ปลูกทานตะวันทดลองได้ก็เลยเอาเม็ดที่เราปลูกปีที่แล้วเนี่ยมาลองดู ว่าการงอกเปอร์เซ็นต์การงอกมันจะสักขนาดไหนนะฮะ ก็เลยมาปลูกสลับไปกับแปลงสวนผัก ที่ที่เราปลูกเนี่ย เพื่อเป็นการทดลองเป็นหาการหาข้อมูลก็ปรากฏว่าใช้ได้อยู่ครับ คือน้ำมันไม่ขาดนะนะ แต่เราไปปลูกในนารู้สึกน้ำจะไม่พอเหมือนเหมือนกับอยู่ในสวนเราเนี่ย อะไรอย่างครับ ไอ้ที่ตรงนี้นะฮะแสงแดดไม่พอครับมันมันต้นไม้มันบังเยอะ ก็เลยรู้สึกจะต้นไม่ค่อยไม่สมบูรณ์เหมือนเหมือนกับต้นสูงสูงพวกเนี้ยพวกนอกแดดเนี่ย ต้นเล็กๆคือเงาบ้านบ้างเงาต้นไม้บ้างตรงนี้แสงไม่พอ ก็เลยไม่เจเจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ มันมันต้นนี้รู้สึกจะไม่สูงเหมือนกับเพื่อนเขานะ มันกำลังจะบานแล้วล่ะยังยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ดอกนี้รู้สึกจะสูงกว่าเพื่อนนะครับ เรายื่นมือก็ยังไม่ถึงเลย ผักเสี้ยนไม่มี ไม่ใช่เขาเรียกผักอะไร ครับครับ ผัก ภาษาบ้านผมเรียกผักแป้นภาษานั้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ พวกผักกาดพวกนี้ เราทำพันธุ์เองได้ครับเก็บไว้ทำพันธุ์เองได้ ก็มีฟางมีใบแห้งใบหญ้าแห้งอะไรพวกนี้ เราเก็บกวาดขยะหน้าบ้านแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็จะได้ปุ๋ยปุ๋ยจากมูลสัตว์เนี่ยใส่ทันวันเราได้ ข้างบนก็เป็นคอกไก่ อ่า
นี่เป็นแปลงปลูกทานตะวัน ของพ่อใหญ่โชคทวีคำผ้า ปลูกอยู่ ทั้งกลุ่มตะเวนออกบ้านไร่ตะวันไร่กลุ่มไร่ตะวันท่อแสง วิธีการปลูกของพญวีนี่ครับเพิ่นจะ เอารถมาไถไถดะไป ทั่วผืนไร่แล้วก็ เพิ่นก็จะทำเป็นร่องครับ ทำเป็นร่องแล้วเพิ่นก็ใส่ เมล็ดพันธุ์นี่ เหน็บเมล็ดพันธุ์ทานตะวันลงตามร่องนี่ครับห่างกันประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเซน แล้วก็ การปลูกของเพิ่นเพิ่นจะเอาในนี่เหน็บลงไปใต้ดินประมาณข้อมือกว่าครับ เดี๋ยวนี้กับปริมาณการงอกครับ งอกก็เกือบสุหลุมแล้วล่ะครับ การงอก ของเม็ดทานตะวัน ปลูกได้สามสี่วันก็จะงอกขึ้นมาครับ วิธีการแนวนี้จะเป็นการประหยัดน้ำเนี่ยครับ ใส่น้ำสายยาง น้อยๆบ่ถึงนิ้วหรอกครับเอามาฉีด เอามาฉีดไปตำร่องนี่ครับ ความซุ่มของดินก็จะ เป็นปริมาณที่ให้อุณหภูมิพอดีเมล็ดพันธุ์ก็จะงอกครับงอกขึ้นมาแล้วครับ ครับ งอกขึ้นมาเห็นหลายหลายหลายข้องแล้วล่ะครับ อ่าถ้าปลูกบน ข้างบนทำเป็นคู่สูงนี่ จะใส่น้ำเปียงกว่ากันว่าสั่นความคิดก็เลยว่า ปลูกแนวนี้ จะบ่ได้ใส่น้ำหลายแล้วก็อาศัยความซุ่มของดินตั้งแต่เดิมนี่เพราะว่าระยะนี้เป็นระยะที่เฮาก็ เกี่ยวข้าวเสร็จ ก็ดินก็ยังซุ่มอยู่ ก็เลยว่าปลูกตามร่อง แล้วก็เวลาใส่ฝุ่นก็จะใส่ง่ายครับใส่ฝุ่นตามร่อง แล้วก็ วิธีการดูแลรักษาต่อไปจะเอาดินม้วนนี่ลงกบ กบหากทานตะวันเวลามันใหญ่ขึ้น มันก็ต้นทานตะวันจะจะแข็งแรงตั้งโตได้ดี ถ้า วิธี คูณสูงขึ้นมาและปลูกข้างบนนี่เฮาถมหากจะบ่ได้สูงบาดนี่ ก็ต้น เวลามันแก่หนัก ดอกมามันจะ ล่มนะครับนี่คือคือความคิดของเกษตรกรที่คิดกันไว้ ก็เลยใส่วิธีแนวนี้อันนี้อยู่ในกลุ่ม ไร่ท่านต้นท่อแสงครับ ขณะนี้ครับโชคทวีคำภาพกำลังไถแปลงสิปลูกท่านตะวันครับ ดินก็ล้วนดีครับแล้วการปลูกท่านตะวันนี่รถ ที่ใส่ไถอยู่เยอะนี่ ได้ใส่น้ำมันท่านตะวันบ่ครับ
ใช่ครับ
ใส่มาโดนแล้วเป็น
ใช่มาแต่ปีกายนี่ครับ
ครับนี่คือรถใส่น้ำมันท่านตะวันครับ รถคันนี้ไปไม่ไกล แล้วก็ปีนี้เพิ่นก็ใส่อยู่คือเก่าครับ บ้านนี้เพิ่นสิไถให้เบิ่ง ว่ามันสิมีควนหลายบ่เบิ่งเด้อครับเด้อบาด นี่ครับไล่ควนครับบ่มีควนครับ น้ำมันท่านตะวันแล้วก็ปลอดภัยสำหรับกิน เฮาจะบ่ขิวคือน้ำมันโซล่าเด้ครับถือกินหอมครับน้ำมันท่านตะวันครับ